แต่ชิง วันนี้แดดดี พามาเที่ยว อีกหนึ่งวัน ที่นี่เรียกว่า Somerton เป็นที่นิยมที่หนึ่งนะคะของคนที่มาเที่ยวนอร์ฟอร์กก็คือเขาจะล่องเรือแล้วก็มาจอดในคลองกันนะคะ แล้วก็ใกล้ๆที่นี้ก็คือตรงที่เราไปเมื่อก่อนหน้านี้ก็คือ Horsey Beach แล้วก็มี Horsey Pump เราจะสังเกตได้ว่าที่เนี่ยก็คือใกล้ทะเลแล้วก็เป็นที่ราบ เพราะฉะนั้นจะมีแบบว่า windmill ก็คือกังหันลมเยอะอะค่ะ เพราะสมัยก่อนก็คือพลังงานที่ใช้จากลม แต่ว่า เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูเดินไปดูSomerton Mill นะคะ แต่ไม่ได้ใช้งานแล้วค่ะเขาถอดกังหันออกแล้ว แต่ว่าก็เป็นจุดที่สามารถเดินชมวิว แล้วก็ชื่นชมธรรมชาติได้ค่ะ ตามมาเลยค่ะ ทีนี้เราจะเห็นนะคะ คือเรือเข้ามาจอดก็จะมีเติมน้ำ วันนี้แดดดีมากเลยค่ะ โอ้มีม้าด้วย น่ารักมากเลย อากาศดีค่ะ มารับวิตามินดีกันเนาะ ก็จะมีป้ายบอกนะคะ อย่างนี้ก็คือที่เขาแวะจอดเรือ แล้วที่นี่ดีหน่อยก็คือมันเป็นของNational Park ก็คืออุทยานแห่งชาติก็เขียนว่า free mooring ก็คือจอดฟรีค่ะ แล้วก็เขาจะเขียนว่าห้ามจอดเกิน 24 ชั่วโมงนะคะ ที่ก็จะเห็นก็คือที่จอดเรือแล้วเขาก็ขึ้นมาทางนี้ค่ะ แล้วก็ที่เห็นตรงนู้นก็คือ Somerton Mill ไม่รู้เห็นหรือเปล่าคะ